ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกันนะครับกับการนำสินค้าเครื่องมือช่างเนาะมารีวิวคุณสมบัติในเบื้องต้นของสินค้าตัวนั้นนะครับวันนี้สิ่งที่ผมนำมาเนี่ยเป็นเลื่อยชักนะครับเลื่อยชักไฟฟ้าเลยหรือว่าเลื่อยชักไร้สายเนาะครับตัวนี้ที่ผมนำมาสินค้าตัวนี้ก็เป็นของ Hyundai นะครับเป็นรุ่น HD หกหกศูนย์ นะครับอ่านี้กำลังวัตต์ของตัวเครื่องเนี่ยก็กำลังโวลต์เนาะของตัวเครื่องเนี่ยก็อยู่ถึงยี่สิบโวลต์เลยนะครับ รอบของตัวเครื่องก็ได้ถึง สามพัน รอบต่อนาทีเลยนะครับระยะช่วงชักของใบมีดเนี่ยครับระยะช่วงชักของใบมีดเนาะก็ให้ถึง ยี่สิบสองจุดสอง มิลเลยครับหรือว่า ยี่สิบสอง เซนเนาะประมาณ ยี่สิบสอง เซนได้นะครับระยะ ความหนาเนี่ย หนาของระยะตัดเนี่ยตัดความหนาสูงสุดเนี่ยของไม้เนี่ยก็ได้ถึงสิบเซนเลยนะครับหรือว่าร้อยมิลนะครับเนาะหรือว่าหรือว่าเหล็กเนี่ยเราก็ตัดได้ถึงสองความหนาของเหล็กเนี่ยตัดได้ถึงสองเซนครึ่งเลยนะครับหรือว่ายี่สิบห้ามิลนะครับตัวนี้จ้ะ ทีนี้เดี๋ยวอ่าเราลองมาดูอ่ารูปลักษณ์ของตัวเครื่องเนาะในดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับประกันนะครับเนาะของตัวเครื่อง ครับ ก็มาพร้อมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ครับตัวนี้ก็แท่นชาร์จก็เป็นอ่า fast charge ด้วยนะครับตัวนี้ชาร์จ แบตลูกหนึ่งเนี่ยชาร์จไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับผมจ้ะ ครับแบตเตอรี่ก็ให้มานะครับยี่สิบอ่ายี่สิบโวลต์เนาะอ่าความจุก็อยู่ที่สองแอมป์นะครับผมเรากดดูได้นะครับว่าไฟอ่าอ่ากำลังอ่าแบตเนี่ย พลังงานของแบตเนี่ยเหลือประมาณไหนเนาะแบตเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับเราก็กดดูได้ครับก็ ฐานก็ลิเธียมไอออนนะครับก็มีมอกรับรองนะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็ แท้เลยครับ ครับผมนี้ตัวเครื่องเนี่ยครับผมก็รูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับ จ้ะ ระยะเนี่ยครับตัว เราสามารถตั้งได้เนาะระยะของเวลาเราจะตัดเนี่ยนะครับเราจะเอาใบมีด ขยับไปตรงไหนเราก็สามารถปรับได้นะครับตัวนี้จ้ะ ครับแล้วก็ ลองใส่แบบดู ครับลองกดดู เวลากดก็จะมีปุ่ม safety นะครับบางทีเด็กไปเผลอจับไปเผลออะไรเนี่ยตัวนี้ก็ safe ได้เนาะเรากดก่อนเนี่ยไม่ไม่งั้นถ้าเราไม่กดเนี่ย เราก็กดสวิตช์ไม่ได้ครับเราก็กด ครับไฟ แอล อี ดี ก็ ชัดเจนนะไฟก็ดวงใหญ่นะไฟไฟ แอล อี ดี ครับ จากรูปลักษณ์ก็ สวยงามนะครับ การใส่ใบมีดเนี่ยก็ใส่ง่ายนะครับแค่หมุนล็อกแค่ตรงนี้เอง ครับหมุนล็อกตัวนี้ ครับแล้วก็สวมใบมีดลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสวมให้ดูคร่าวๆนะครับ ครับนะครับ นี่ก็แค่หมุนล็อกตัวนี้เองนะครับ แล้วก็สวมไปได้เลยครับ ครับผมเมื่อปล่อยเนี่ยมันก็จะล็อกอยู่แล้วครับ ครับผมทีนี้อ่าก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าคุณพี่ท่านไหนสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูสินค้าตัวจริงได้นะครับ ที่ไทยวัสดุทุกสาขาเลยครับ แล้วก็อีกอย่างก็ เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะก็กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ หรือว่ากดถูกใจนะครับ มันก็จะเป็นแรงผลักดันเนาะให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หรือว่าท่านคุณพี่สนใจสินค้าก็อาจจะมีลิงก์ผมอาจจะฝากลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากครับ